สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีทำอะไรนะคะ นี่ค่ะ บีทำแกงหน่อไม้ใส่คอหมูย่าง เมนูนี้บีเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะ บีเดาเอา คือบีย่างคอหมูแล้วก็บีย่างเยอะแล้วก็บีก็เอาจิ้มแจ่วไปแล้ว แล้วก็เอาส่วนที่ไม่ได้จิ้มแจ่ว หั่นหั่นหั่นมา แล้วก็มาแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ย่านางหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม เนี่ย นี่ค่ะ หน่อไม้นี้เป็นหน่อไม้ที่เอามาจากอุดรนะคะ เอามาจากอุดรนี่คือเอามาจากวัดพี่ชายบีดโยมพี่ชายบีดนะคะ ไม่ได้เอามาจากคนอื่นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หน่อไม้นี้เอามาจากอุดร หน่อไม้ภูเขาบนอุดรนะคะ อุดรนี่คือเอามาจากโยมพี่ชายบีดนะคะ ให้เข้าใจตามนี้นะคะ บางช่องกรุณาอย่าเข้าใจบีดผิดนะคะว่า มีผู้ชายคนไหนส่งหน่อไม้มาให้บีดกินเหมือนส่งให้คุณกินนะคะ ไม่มีผู้ชายคนไหนใน YouTube ที่จะส่งหน่อไม้ให้บีดกินเหมือนช่องของคุณนะคะ ผู้ชายคนนั้นส่งให้คุณกินเรื่องของคุณนะคะ แต่ไม่เคยส่งให้บีดกินแล้วไม่ต้องเข้าใจผิดบีดนะคะ อันนี้คือหน่อไม้มาจากวัดพี่ชายบีดค่ะ โยมหาบนภูเขานะคะ แกงใส่คอหมูย่างค่ะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดอีก เห็นบีดแกงหน่อไม้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดอีกนะคะ ฟังเสียงบีดนะคะ เสียงบีดไม่ได้อ่อนนุ่มนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้อ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็บีดก็บอกว่าบีดไม่ได้ติดต่อกับผู้ชายของคุณด้วยนะคะ คนใน YouTube ป้าจ๋า บีดไม่ได้ติดต่อกับผู้ชายของคุณบน YouTube นะคะ นานหลายเดือนแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไม่ได้คุยกันทางไลน์เลยค่ะ ป้าไม่ต้องจองเวรจองกรรมบีดแล้วก็ไม่ต้องตามมาเยี่ยมช่องบีดหรอกจ้ะ ป้าที่รู้ดีนะคะ ว่าตัวเองเป็นช่องไหน บีดบอกอโหสิกรรมให้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ ถ้าป้าจะเข้าใจผิดไม่ต้องไปตามติบีดนะคะ ไม่ต้องไปตามหัวเราะบีดเสียมารยาทนะคะ ป้าจ๋า โอเคนะคะ ป้า จะกินแกงหน่อไม้ไหมเนี่ย แกงหน่อไม้จากอุดรนะคะ อุดรผู้ชายป้านั่นแหละค่ะ แต่ไม่ใช่ของผู้ชายป้าจ้ะ ฟังให้ชัดๆนะ อันนี้ของโยมพี่ชายบีดจ้ะ ถ้าเป็นของผู้ชายป้า ป้านั่นแหละค่ะ ได้กินคนเดียว หรือว่าผู้หญิงคนอื่นใน YouTube นะคะ ไม่ใช่บีดจ้ะ บีดไม่กินของคนแบบนั้นหรอกค่ะ โอเคนะคะ ป้าจ๋า อร่อยดีค่ะ คุณผู้ชมจ้ะ กรุณาอย่าว่าบีนะคะ วันนี้ขอพูดจ้ะ แล้วป้าไม่ต้องตามมาเยี่ยมช่องบีดหรอกจ้ะ โอเคนะคะป้า ถ้าป้าขืนมาแซะอีกนะ บีดจะบล็อกช่องป้าแล้วจะรายงาน YouTube นะคะ โอเคนะป้า ป้าจ๋า โอเคนะคะ คุณผู้ชม บีดพูดเต็มไหมคะ Beach kk คนตรงค่ะ จัดเต็มนะคะ จัดเต็มๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ บีดเอาชะอมกับใบแมงลักใส่แล้วค่ะ ปึ๊บ บีดชิมได้ที่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะคุณผู้ชม แค่ตำตะไคร้เนาะ ตำตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม กระเทียม พริก ตำพอละเอียดนิดนิดนึงก็พอแล้วนี่ค่ะ พอค่ะ ใส่ชะอมหลังบ้านนี่แหละกับใบแมงลักเนาะปิดไฟได้แล้วจ้า มาค่ะ คุณผู้ชมมาทานด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่มาฟังบีดระบายฝากไปถึงป้านะคะ ถ้าใครรู้จักป้าก็ช่วยบอกต่อป้าด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายจ้า <laughs> บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บป้าจ๋าจุ๊บ <laughs> บอกว่าเนี่ยบีดเป็นโรคจิตจ้ะ โอเคไหมคะป้า ค่ะเพื่อนๆคะแกงหน่อไม้บีดทำเสร็จแล้วบีดยกเข้ามาในครัวแล้วค่ะ บีดตักใส่ชามแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่คอหมูย่าง ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบชีวิตเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ